จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast วันนี้เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัย ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ episode นี้นะคะก็โจ้ ไปอ่าน article มาช่วงวันหยุดนะคะ เดี๋ยวนี้อยากหาซอสใหม่ๆนะ นอกจากหนังสือนะคะ เราก็ดู article บ้างนะคะ จากต่างประเทศ แต่ก่อนเราก็จะคิด คล้ายๆ stereotype ก็ได้นะ เราจะพูดคำนี้ก็ได้นะ เออ ต่างชาติเขาน่าจะต่างประเทศเขาน่าจะเป็นคนไม่ค่อยขี้เกรงใจอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า ปรากฏว่า เอ้ย article นี้พูดเรื่องแบบ saying no problem is okay always เนี่ย มัน ไม่ดีนะ เออ โจ้ก็เลย เฮ้ย มันมีวัฒนธรรม เอ่อ การพูดโอเค แต่ไม่โอเค อ <laughs> ยู่ที่อื่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ในไทยใช่ไหมคะ ก็เลยเข้าไปอ่าน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอ่อ article อะไรที่เป็นแบบเนี้ย บางทีเวลาโจ้อ่านปุ๊บ ก็ต้องมาประยุกต์นะคะ ว่า เอ้ย ในบริบทการทำงานวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ย มันเป็นแบบนั้นไหม ปรากฏว่า article นี้ โอเคเลยอะ คือสามารถที่จะเป็นบริบทเดียวกันกับชาวไทยได้เลยนะคะ ก็น่าสนใจก็เลยหยิบมาพูดคุยกันนะ เพราะว่าโจ้เองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีคำติดปากว่าสบาย สบายมากค่ะ อืม ใช่ไหม ซึ่งถามว่ามันมีไหมบางทีที่สบายมากค่ะ เนี่ย แล้วมันไม่ได้สบายขนาดนั้น มัน มันก็มีนะ แต่โดยสมมุติเต็มสิบอะ เอ่อ ถ้าไอ้คำว่าสบายเนี้ย มันแตะไปถึงประมาณเก้าหรือแปดอะ โจ้ก็จะใช้คำว่าสบายมาก เออ อย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้การที่พูดว่าไม่มีปัญหาจนเป็นคำติดปากเนี่ยนะ ย้อน ย้อนมาที่ topic ของวันนี้นะ ไม่มีปัญหาบ่อยๆดีจริงหรือ ถ้าพูดคำว่าไม่มีปัญหาบ่อยๆจริงๆอะ มันไม่ใช่ว่าจะดีนะ ก็คือมันอาจจะทำให้ปัญหานั้นน่ะมันบานปลาย ไอ้ปัญหาที่เราบอกว่าไม่เป็นอะไรเนี่ยมันบานปลาย อย่าง เอ่อ ตอนที่โจ้จัด The Organice ใน Clubhouse นะคะ ก็มีคนคุณบิ๊กนะคะ ขึ้นมาพูดบอกว่า เออ เขาก็คือคนหนึ่งนะ ที่ถ้ามีปัญหามาแล้วเขาก็จะชอบพูดคำว่าไม่มีปัญหา แล้วเขาก็จะปล่อยมันผ่านไปเลย คือปล่อยไปเลยนะ <laughs> ปล่อยไปเลย หรือยังคุณดีๆที่ยกมือขึ้นมาคุยนะว่า เออ เขาก็เป็นเหมือนกัน ติดปาก ทั้งๆที่จริงๆไม่โอเคนะ แต่ติดปากไปแล้วอะ เราก็จะพูดไปก่อนว่า ไม่มีปัญหา แต่จริงๆอะ มี มีปัญหาแล้วก็มาน้อยใจทีหลังนะคะ อ่ะ แสดงว่ามีคนร่วม มีประสบการณ์ร่วมกับคำนี้เยอะมากว่าจริงๆพูดไปแต่จริงๆฉันมีปัญหานะคะ อ่ะ ลองมาฟังเหตุการณ์จำลอง อ่ะ ลองมาฟังเหตุการณ์จำลอง ซึ่งคิดว่ามีจริงนะ ยกตัวอย่างของการพูดคำว่าไม่มีปัญหาจนกลายเป็นเรื่องบานปลายนะคะ อ่ะมีออฟฟิศหนึ่งนะคะ ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ nice มากเลยนะคะ ใครๆในออฟฟิศก็รู้เลยว่าน้องคนนี้เป็นคนที่แบบไม่มีปากไม่มีเสียงกับใครนะคะ เอ่อ น้องคนนี้มีปัญหานิดนึงก็คือเขาชักเขาสังเกตว่าเวลาเขาพูดในที่ประชุมเนี่ย เจ้านายไม่ค่อยฟังเขา เขาเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่คราวที่แล้ว แล้วเขาก็พูดเรื่องเดิมซ้ำในครั้งนี้ เจ้านายก็เหมือนจะปล่อยผ่าน แล้วก็ไม่ฟังหลังๆหนักๆเข้าถึงกับสกิปข้ามเขาไปเลย อืม พอแต่ว่าน้องคนเนี้ยก็ไม่ได้เอ่อคิดที่จะไปคุยกับเจ้านายว่า เอ๊ะ เรามีความคิดดีๆนะ แต่ว่าในที่ประชุมเนี่ยเราพูดไม่ทัน หรือบางทีเราพูดแล้วแต่เจ้านายก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย เขาน้องก็ปล่อยผ่านไปนะคะ พอปล่อยผ่านนานๆเข้าเนี่ย น้องเขาเริ่มไม่มีตัวตนในสายตาเจ้านายจริงๆนะ เวลาประเมินก็ไม่มีผลงาน เพราะเจ้านายจำไม่ได้ คือด้วยระบบในการประเมินงานก็อาจจะไม่ค่อยดีด้วย ก็กลายเป็นเจ้านายประเมินคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่ได้มีใครร่วมประเมิน เขาก็จำไม่ได้จริงๆ เงินเดือนก็ไม่ขึ้น เงินเดือนไม่ขึ้นปีแรกก็โอเค ไม่มีปัญหา คง เอ่อ เราอาจจะไม่ดีเองจริงๆอะไรเงี้ย ปีต่อมาก็ไม่ขึ้นอีก อ่า คราวนี้จากเดิมที่เป็น เอ่อ Mister Nice Guy เอ่อ ผู้หญิงสาวผู้ไม่มีปัญหากับใครเริ่มมีปัญหาละ เริ่มเป็นคนแบบมี dark side เริ่มเมาส์ toxic ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายไปพูดในโซเชียลมีเดีย สุดท้ายแล้วเจ้านายไปเจอในโซเชียลมีเดียค่ะ ว่าพูดจาไม่ดี มีการพาดพิง ถ้าพูดง่ายๆ นินทาเจ้านายในนั้นนะ เออ อืม แล้วผลสุดท้ายก็เลยจากกันไม่ดี ดูสิคะ ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นเรื่องเล็กมากเลยนะ ก็คือเจ้านายไม่ฟังเวลาประชุม อืม แล้วมันก็ยาวไปกันใหญ่เลยนะคะ เราเก็บปัญหาเล็กๆนั้นไว้ แล้วก็ซ่อนมันไว้ด้วยคำว่าไม่มีปัญหา จริงๆแล้วมันไม่โอเคนะ ตอบปัญหาเลย ตามชื่อ episode ไม่มีปัญหาบ่อยๆ ดีจริงไหม ไม่ดี <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะคะ ได้คำตอบเสร็จแล้วรอแป๊บ โจ้อะได้ เอ่อ เหมือนข้อที่จะทำให้เราอะเลิกใช้คำว่าไม่มีปัญหาติดปากแบบไม่ทันยั้งคิดมาฝากนะคะ ใน article นี้บอกว่า เอ้ย ต่อไปนี้ถ้าจะพูดคำว่าไม่มีปัญหา ให้ลองนึกถึงอะไรสักสี่ข้อนี้ก่อน แล้วมันจะทำให้คุณมีสติยิ่งขึ้น เลิกพูดคำว่าไม่มีปัญหาอย่างไม่ยั้งคิดได้นะ มาลองดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าสี่ข้อที่ว่านี้คืออะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาจริงๆต้องกล้าพูดถึงปัญหา อ อืม สสารนะ ถ้าไม่หายไปจากโลกนี้ปัญหาก็ไม่หายไปเช่นกันนะ ถึงแม้เราจะพูดว่าไม่มีปัญหาค่ะ แต่มันยังมีอยู่ อืม เราพูด เราต้องกล้านะคะ ในการที่จะพูดถึงปัญหาบอกตรงๆอย่างไม่หยาบคายนะคะ เราไม่ชวนตีค่ะ เรากำลังพูดถึงปัญหาอยู่ แต่พอมันขึ้นชื่อว่าปัญหาแน่นอน มันคงจะไม่เป็น ไม่ได้เป็น vibe ไม่ได้เป็น เอ่อ ความรู้สึกที่บวกนัก เวลาที่จะต้องพูดเรื่องนี้จริงๆ แต่เราต้องพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนนะคะ เหตุการณ์ไหนนะ เกิดอะไรขึ้นนะ เราได้รับผลกระทบอะไรที่จะต้องแก้ไขร่วมกัน ยกตัวอย่าง อย่างน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ย เอ้ย ไม่อยากมีปัญหา แต่อยากจะกล้าพูดถึงปัญหานะคะ ก็คืออาจจะไปคุยกับเจ้านายในที่ส่วนตัวก็ได้นะคะ กฎของเราที่เราเคยคุยกันบ่อยๆนะ ชมในที่แจ้ง ตำหนิในที่ลับใช่ไหม เรา feedback เจ้านายได้เหมือนกันนะ เราก็อาจจะหาเวลาหรืออาจจะแชทไป เออ พี่โจ้คะ จริงๆหนูอะมีอะไรจะพูดในที่ประชุมหลายทีแล้ว แต่หนูพูดไม่ทันเพื่อน อ่า หรือบางทีหนูพูดไปแล้วพี่โจ้จำไม่ได้ แต่เรื่องนี้สำคัญ หนูอยากให้พี่โจ้ เอ่อ แก้ไขเรื่องนี้ หรือว่าเรื่องนี้สำคัญ หนูคิดว่ามันเป็นโอกาสของเราจริงๆนะ ก็เลยมาคุยกับพี่โจ้ส่วนตัวด้วย อืม ต้องกล้าพูดถึงปัญหานะคะ เออ แบบนี้นะ แต่ว่ามันก็ เอ่อ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ ที่เหนื่อยหน่อยแหละ สำหรับคนที่ชอบอะไรที่เป็นบรรยากาศเชิงบวกนะ แต่ก็ต้องฝึกนะคะ ต้องกล้าที่จะพูดปัญหา ถ้าไม่อยากมีปัญหา อันนี้ข้อแรกนะคะ ต่อมาข้อสองค่ะ แอบใช้คำที่เดี๋ยวนี้เขาชอบใช้กันนะ อย่าด้อยค่าปัญหาด้วยคำว่าไม่มีปัญหา อืม ด้อยค่าก็คือเหมือนละเลยมันอะ เออ ปล่อยผ่านมันไป อย่าด้อยค่าคำว่าปัญหาด้วยคำว่าไม่มีปัญหานะคะ อืม มันเหมือนเราซุกไว้ใต้พรมอะค่ะ เออ เราซุกมันไว้ เอาปัญหานั้นซ่อนไว้ ผลสุดท้ายปัญหานั้นมัน เอ่อ ไปทบกับปัญหาอื่นจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา พรมนั้นอาจจะต้องทิ้งไปเลยนะ เพราะมันกลายทำให้พรมเสียทำอะไรไปแบบนั้นใช่ไหม อืม ส่วนใหญ่แล้วนะ ปัญหาเนี่ยไม่หายหรอก ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใต้พรมอะ มันแค่โดนอะไรทับไว้อยู่ แล้วมันก็ไปบ่มไปเพาะไปโต ยกตัวอย่าง เอ่อ เคสที่โจ้เล่าให้ฟังก่อนที่จะเข้าสู่ โซลูชัน เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันก็ไปเติบโตเป็น toxic จากความไม่พอใจส่วนตัว ไปเติบโตเป็น toxic กับเพื่อนร่วมงาน ไปเติบโตเป็นข้อความบนโซเชียลมีเดีย อืม เติบโตกว่าที่เราคิดได้อีกนะคะ พูดต่อๆกันไป หรือบางทีคิดไปเองนะคะ ทำให้เกิดปัญหาใหม่ตามขึ้นมา ดังนั้นแม้จะเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ อย่าง เอ่อ ตอนโจ้จัด Clubhouse ก็มีน้องชื่อว่าดีๆนะคะ ยกมือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย หนูว่า เอ่อ เก็บไอ้พวกปัญหาเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ ผลสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วมันก็จะระเบิดตู้มขึ้นมา เออ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต่อไปนี้ อะไรที่เป็นปัญหาเล็กๆนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาเล็กๆ ก็อย่าปล่อยมันผ่านไป พยายามทบทวนให้ได้ว่า เฮ้ย ไอ้ที่มันสะกิดขึ้นมานิดนึงอะ มันคืออะไรกันแน่นะ เออ แล้วก็พยายามลองหาวิธีแก้ปัญหานั้นไป ซึ่งดีด้วยซ้ำนะ ปัญหาเล็กๆ เราก็ทยอยแก้ไปมันก็ดูไม่เครียดมากใช่ไหมคะ อืม ต่อมาข้อที่สามค่ะ อย่าให้กลายเป็นคำติดปาก ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดแบบนั้น อืม ใช่ไหม เหมือนอย่างปัญหาของโจ้เลยตอนนี้โจ้ติดคำว่าสบายมาก <laughs> ติดทั้งพูดทั้งพิมพ์เลยนะ เออ ดังนั้นคำว่าไม่มีปัญหาเนี่ย อย่าให้มันเป็นคำติดปาก อืม บางคนพูดไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ทีนี้ทำไง ต้องฝึกมีสติทุกครั้งที่จะพูดอะไรนะคะ คือถ้าไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย นิ่งไว้ก่อนก็ได้ ลองยั้งไว้ก่อน ทุกครั้งที่จะพูดคำว่าไม่มีปัญหา เดี๋ยวยั้งไว้ก่อน ลองเคลื่อนมันสิคะ ลองเคลื่อนมันสิ ไอ้คำว่าไม่มีปัญหา ลองเคลื่อนมันไปเป็นกลางประโยค หรือเป็นปลายประโยค แล้วเราจะมีจังหวะยั้งตัวเอง เอ้ย มันต้องใช้คำนี้ไหมเนี่ย จริงๆ จริงๆ บางทีทั้งประโยคไม่มีคำนี้ก็ยังได้เลยนะ อ่า ใช่ไหมคะ ลองดูซิ ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรนิ่งไว้ก่อน หรือว่าลอง ลองย้ายนะคะ คำว่าไม่มีปัญหาไปกลางประโยค ไปท้ายประโยค หรือตัดออกจากประโยคนั้นไปเลยก็ได้ อืม เพราะว่าคนที่ฟังอ่ะ เขาอาจจะตีความไปแล้วนะ ว่าคุณคิดมาดีแล้วถึงได้บอกว่าไม่มีปัญหา แล้วเขาก็อาจจะเชื่อไปเลยก็ได้ แต่จริงๆเราไม่ใช่ มันเป็นคำติดปากคุณเฉยๆ เออ นะคะ อ่ะ ก็ลองดูนะ ข้อที่สาม อย่าให้มันกลายเป็นคำติดปาก ทั้งๆที่เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้อาจจะเป็นคีย์สำคัญเลยนะ พูดตรงๆ ไม่จำเป็นต้องพูดแรงๆ อืม พอไม่อยากพูดถึงปัญหา เพราะบางทีแบบอึดอัดใจอะที่จะบอกปัญหานะ เพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามนะคะ ไอ้การทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเนกาทีฟเฉยๆนะ แต่กลัวค่ะ กลัวว่าจะใช้คำไม่เหมาะสม อืม แล้วก็บางคนนะ คุ้นชินกับการใช้คำแรงๆ เมื่อจะต้องพูดถึงอะไรในเชิงลบ ในสถานการณ์ลบอะค่ะ เออ เหมือนพอมีสถานการณ์เชิงลบปุ๊บนะ เครื่องผลิตคำประชดประชันเนี่ยทำงานเลย <laughs> เหมือนว่าแทนที่จะบอกว่า เออ พี่แบบ เดี๋ยวนี้เวลาหนูพูด หนูอธิบายไปแบบบางที สองสาม ครั้งล่าสุดเนี่ย หนูพูดไม่ทัน หรือบางทีพี่จำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะพูดตรงๆแบบเนี้ย คำประชดมาละ เออ เดี๋ยวนี้หนูทำอะไรไปก็ไม่มีใครเห็น อืม ไม่รู้พี่อะได้ยินบ้างไหม หรือแบบ เออ เดี๋ยวนี้เด็กใหม่ๆมา มันก็ดีกว่าหนูอยู่แล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เออ <laughs> อยู่ดีก็ชวนตีเนอะ เออ บางคนคุ้นชินไง กับสถานการณ์ลบๆเนี่ย ไอ้คำการผลิตคำประชดประชันเนี่ยมาก่อน หรือบางทีไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีเนี่ยเคยเจอนะ น้องบางคนแบบมาปุ๊บยังไม่ทันพูดอะไรเลยจะร้องไห้ใส่ละ เขาบางทีเขาควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะคะ มัน มันอิน เขาอินกับเรื่องนั้นจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆพี่หนูมีปัญหา แต่ว่า หนูอะไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกต่อหน้าคนเยอะๆ อืม หรือว่าบางทีก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองให้โต้ตอบกระทันหันได้ หนูอธิบายไม่ถูก ลองใช้เวลา อืม ถ้าไม่อยากเป็นคนพูดแรงๆ ถ้าไม่อยากควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เวลาพูด ใช้เวลาเรียบเรียงสิ่งที่อยากพูดก่อนค่ะ อืม ไม่ต้องรีบ โลกนี้ไม่ได้ต้องการการตอบสนองอัตโนมัติอย่างเดียวเท่านั้นนะ สิ่งที่โลกนี้ต้องการจริงๆคือการตอบสนองอย่างคิดใคร่ครวญมาแล้ว ถามตัวเองให้ดีนะคะว่าต้องการอะไรจากบทสนทนานี้นะ พูดคุยอย่างมีสติไม่ใช้อารมณ์นำ อืม มาค่ะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ จะทำยังไงให้คำว่าไม่มีปัญหาเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่คำติดปาก เพราะเราได้ข้อสรุปกันแล้วนะ ไม่มีปัญหาพูดบ่อยๆ ไม่ได้ดีจริง อ่า สี่เรื่องที่ว่านี้ก็คือ อย่างแรกเตือนใจตัวเองนะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาต้องกล้าพูดถึงปัญหานะคะ พูดยังไงให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหากับเรานะ อย่างที่สอง อย่าด้อยค่าปัญหาด้วยคำว่าไม่มีปัญหานะคะ ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเล็กๆ แต่มันขึ้นชื่อว่าเป็นปัญหาแล้ว บางครั้งมันไปทบกับเรื่องอื่นนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับทุกเรื่อง สาม อย่าให้กลายเป็นคำติดปากนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ พูดอย่างมีสตินะ คือถ้าเราพูดไปโดยติดปาก แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาอยู่ในใจเนี่ย คนฝั่งตรงข้าม ถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณมี มีปัญหาเนี่ย ก็ไม่ผิดนะ เพราะคุณพูดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ พูดตรงๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดแรงๆนะ ถ้าไม่แน่ใจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีไหม เรียบเรียงก่อนค่อยพูดนะคะ ตัดพวกคำประชดประชันอะไรพวกนั้นออกไปนะ แล้วคุณก็จะสามารถแก้และพูดถึงปัญหานี้ได้อย่างสบายใจ และมันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีปัญหาจริงๆได้เข้าสักวันนะคะ ฝึกเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่น่ารักเกรงใจผู้คนนะคะ คำนี้ก็เลยเป็นคำติดปากไปเลยนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ ถ้าฟังเอ่อตอนนี้แล้วติดใจเนื้อหานะคะ ชอบสิ่งที่โจ้เอ่อเตรียมมาให้นะคะ ติดตามกันได้นะ จากทุกช่องทางของพอดแคสต์นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น Spotify SoundCloud นะคะ PodBean เร็วๆนี้กำลังจะมีขึ้น YouTube อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ คือตอนนี้จริงๆ ถ้าไป search ใน YouTube ด้วยคำว่า The Organice ก็จะเจอแล้วนะ อยู่ภายใต้ Channel ของ Creative Talk นะคะ ก็ก็ลอง search ดูได้ แต่เดี๋ยวจะเริ่มสม่ำเสมอมากขึ้นที่ช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากโจ้ฟังโจ้พูดคุยกันสดๆนะคะ ก็เจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ที่ Clubhouse นะคะ เวลา หกโมงครึ่งแต่เช้าเลยนะ ตื่นมาฟังกันแล้วก็ไปแยกย้ายกันไปทำอย่างอื่นได้นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันนะคะ ก็เสนอกันมาได้นะคะ อยากฟังอะไรทักกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และ Creative Talk ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ